สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัดไอที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำนะครับ จะเป็นวิธีการบันทึกในส่วนของเออคลิป Reels ใน Facebook นะครับ อันนี้จะบันทึกได้เฉพาะของเรานะครับ โดยการบันทึกจะเป็นการบันทึกเก็บลงไว้ในมือถือนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในส่วนของแพลตฟอร์มอื่นๆได้นะครับ ก็ในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรานะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของ Facebook กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ในส่วนของเอ่อคลิกในส่วนของคลิป Reels ของเราขึ้นมากันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ ก็สังเกต เมนูทางด้านขวามือกันนะครับ ขวามือทางด้านล่างนะครับ ก็ให้เราไปที่ส่วนของจุดสามจุด กันได้เลยนะครับ จุดสามจุดด้านล่างขวามือนะครับ หลังจากที่คลิกส่วนของจุดสามจุดกันแล้วนะครับ จะมีในส่วนของ pop-up นะครับแสดงขึ้นมา ตามรูปนะครับ หลังจากที่ส่วนของ pop-up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าดาวน์โหลดคลิป Reels กันได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการบันทึกคลิปนี้ลงในอุปกรณ์ของคุณ ก็คลิกกันโหลดครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ ส่วนขั้นตอนถัดมาก็จะกลับเข้ามายังในส่วนของหน้า Reels ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะ ไปตรวจสอบที่ มือถือของเรากันนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปตรวจสอบที่ในส่วนของแกลเลอรี่ของเรานะครับ เมื่อเรามาตรวจสอบที่แกลเลอรี่ของเรากันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของ คลิปวิดีโอนะครับ ก็ถูกบันทึกไว้ที่มือถือของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ